สวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงรินไหมไม่ได้ลงคลิปเกือบอาทิตย์หนึ่งนะคะ คือมัวแต่หางานทำเนาะ สรุปแล้วก็ <laughs> ไม่มีงานทำนะคะ เพราะว่าไปสมัครเซเว่นแล้วเขาต้องแบบถามนั่นถามนี่แบบมีคนค้ำประกันเขาไม่รับพาร์ทไทม์นะคะ ใครมีงานแนะนำนะคะ ทักมาบอกได้นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ร้านนะคะซักรีดไปก่อนนะคะ นี่คือร้านของเรานะคะ จัสมินนะคะจัสมินซักรีดเสื้อผ้านะคะ ใครที่ มีเสื้อผ้านะคะ อยู่ในเมืองนะคะ แถวไปรษณีย์ไทยนะคะ สามารถเอามาซักได้นะคะ แล้วก็นวดแผนไทยด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็เป็นลูกมือนะคะของน้านะคะ เมื่อวานก็ไปทำความสะอาดที่รีสอร์ทสวายจีนะคะ สวยมาก ถ้าเช่าเป็นเดือนเดือนละ2,500รีสอร์ทใหม่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะคะ คิดถึงทุกคนเลย แบบไม่ได้มาถ่ายลงไม่ได้มาลงช่องนานมาก คนดูหายหมดแล้วมั้งนี่ กลับมาติดตามด้วยนะ เพิ่งมีเวลาลงเพิ่งมีเวลาถ่ายนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้วันนี้นะคะ เราก็จะไปเล่นน้ำที่ห้วยละไซนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้เราก็จะจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปรอดูตอนที่เรา เล่นน้ำที่ห้วยละไซอีกคลิปหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ